สวัสดีครับ ชาวราศีกุมภ์ครับ เราลองมาดูกันครับ พื้นฐานดวงชะตาของคุณจากนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกว่าให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ ผมทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมอ่านไพ่ในเชิงของการพัฒนาตัวเอง จิตวิญญาณนะครับ หรือการตื่นรู้ให้เกิด self awareness ในตัวคุณเอง ดังนั้นตัวผมตัวไพ่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตหรือกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวคุณเองได้ ดวงคุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณจะเปลี่ยนจะดีขึ้นแย่ลงมันไม่ได้เกี่ยวกับผมไม่ได้เกี่ยวกับไพ่เลยนะครับ แต่ผมทำหน้าที่ในการ guideline แนวทางต่างๆนะครับ ให้กับคุณนั่นเอง ชีวิตขึ้นอยู่กับตัวคุณ คุณมีคุณลิขิตชีวิตของตัวคุณเองได้นะครับ ดังนั้นก็เดี๋ยวเราลองมาเปิดนะครับ ดูกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรแนวทางของไพ่อะครับ ถ้ามันขึ้นมาดีหรือไม่ดีอะ ไม่อยากให้คุณเก็บไปใส่ใจนะครับ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลอะ สิ่งที่ดีในชีวิตของคุณมันก็จะมาจากตัวคุณทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่มันยังไม่เกิดขึ้นหรือทำไมคุณยังเห็นว่ามันไม่ดีเลยนะครับ มันอาจจะมาจากมุมมองของตัวคุณนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ ชาวราศีกุมภ์ครับ ฐานดวงชะตาของคุณจากนี้ครับจะเป็นอย่างไร Nine of Wands ครับ Queen of Cups ครับ Three of Wands ครับ มีโอกาสนะครับ บางคนเนาะเป็นการเดินทางในระยะสั้นๆนะครับ เดินทางในพื้นที่ใกล้ๆ ในจังหวัดใกล้ๆ ในประเทศใกล้ๆครับ Page of Coins ครับ บางคนครับ เป็นในเรื่องราวเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะครับ ในเรื่องราวของมรดก ในเรื่องราวของที่ดินนะครับ มีเรื่องราวของธุรกิจครอบครัวนะครับ บางคนอาจจะได้รับ เขาเรียกว่า ให้ดูแลนะครับ เกี่ยวกับทรัพย์สิน เกี่ยวกับที่ดินนะครับ บางคนอาจจะสร้างบ้านใหม่ บางคนอาจจะขึ้นบ้านใหม่ บางคนอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องราวของ อ่า ที่ดินนะครับ มรดกต่างๆ การจัดการ การจัดสรรเกี่ยวกับ ในเรื่องราวของ ครอบครัวนะครับ Three of Coins ชาวราศีกุมภ์ครับ พื้นฐานดวงจากนี้ครับ Ten of Swords ระวังในเรื่องราวของสุขภาพร่างกาย ความเครียด ความกังวล ความคิดมาก พลังงานลบๆ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้น สุขภาพร่างกายคือสิ่งจำ จำเป็นมากๆ การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอบางคนนอนหลับหรือนอน นอนไม่เต็มอิ่มนะครับ บางคนอาจจะเป็นการนอนนะครับ นอนดึกมากจนเกินไปนะครับ ก็ได้ แล้วมันส่งผลต่อสุขภาพต่างๆ ดูมีความอ่อนล้า ความเพลียนะครับ อ่า หรือ บางคนอาจจะทำงานหนักเยอะจนเกินไปนะครับ จนร่างกายมันโอเวอร์โหลดนะครับ มัน มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ต้องดูแลสุขภาพร่างกายมากขึ้นหลังจากนี้นะครับ ฐานดวงของคุณนะครับ อาจจะต้องดูแลในเรื่องราวของสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ เหนื่อยจากการทำงานแล้ว ทำงานเยอะแล้ว มีความเครียด มีความกังวล มีความคิดมากอะไรต่างๆ แล้ว อย่าลืมออกกำลังกายให้ตัวเอง ถ้ามีเวลาครับ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ออกกำลังกายครับ ทั้งออกกำลังกายในเรื่องราวของสุขภาพ ออกกำลังกายในเรื่องราวของสภาวะอารมณ์จิตใจด้วยนะครับ พื้นฐานดวงชะตาของคุณจากนี้ครับเป็นอย่างไร ชาวราศีกุมภ์ King of Wands ครับ Ace of Coins ครับ แปดเหรียญ Seven of Cups ครับ เจ็ดเหรียญ Five of Coins ครับ ห้าเหรียญ บางคนเนาะในเรื่องของการงานมีความรู้สึกว่างานนะครับ ได้เงินน้อยนะครับ ทำงานเหนื่อยแต่ได้เงินน้อย อาจจะมีความคิดเกี่ยวกับตรงนี้ก็ได้ Ten of Cups ครับ บางคนมีโชคมีลาภครับ จากคู่ของคุณ จากคนรักของคุณนะครับ แล้วก็มี The Devil ครับ The Devil ในตำแหน่งของจิตวิญญาณนะครับ มันคือการลอกคราบทางจิตวิญญาณ มันคือการพาตัวเองออกจากความทุกข์ หรือออกจากอะไรที่มันสร้างกรอบจำกัดหรือข้อจำกัดให้กับตัวคุณครับ ทั้ง mindset มุมมองหรือการใช้ชีวิตต่างๆ แล้วก็มี Five of Cups แน่นอนว่า energy ของ Five of Cups มันมีความทุกข์ มันมีความเศร้า มันมีการยึดติดกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาจากความสัมพันธ์ จากความสำเร็จในอดีตนะครับ แล้วทำให้คุณเนี่ยเอาอดีตของคุณอาจจะมากดดันตัวเอง หรืออาจจะโทษตัวเองนะครับ หรือในไพ่ใบนี้นะครับ อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของการกังวลกับอนาคตมากจนเกินไปนะครับ ก็ได้ ดังนั้นเนี่ย ฐานดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ผมเชื่อว่าความอดทน จะทำให้คุณสำเร็จในพลังงานของไพ่คือความอดทน การกล้าคิดการกล้าตัดสินใจในเรื่องราวของ การออกไปใช้ชีวิตของคุณต่างๆ ในเรื่องของงานความโดดเด่นในเรื่องของการงานนะครับ ผมเชื่อว่ามันมีช่องทางมันมีโอกาสอีกมากมายเลย ดังนั้นศักยภาพในตัวคุณมี อย่าเอาข้อจำกัดเนอะคืออันนี้สำหรับคนที่ในวัยเกษียณแล้วนะครับ มันก็อาจจะอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณนะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่อาจจะมาดูก็อาจจะเป็น บางคนเป็นวัยเกษียณนะครับ อยู่ในวัยผู้ใหญ่เนาะ ดังนั้นพลังงานของไพ่ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณ แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกอะครับ มันคือคุณมีโอกาสที่จะทำที่จะใช้ชีวิตที่จะที่จะทำงานหรือที่จะสร้างสรรค์ผลงานอะไรบางอย่างของตัวคุณเองได้ ดังนั้นอย่าจำกัดด้วยด้วยข้อจำกัดทางอายุต่างๆนะครับ เพราะว่าผม ผมรู้สึกว่า มันมีสิ่งที่คุณอยากจะทำอยู่นะครับสำหรับใครที่อยู่ในช่วงวัยทำงานนะครับอยู่อยู่ในช่วงค้นหาตัวเอง อยู่ในช่วงที่ ทำธุรกิจของตัวเอง มันมีคำว่าความอดทนขึ้นมา มันมีคำว่าการศึกษาการเรียนต่อ การหาองค์ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานงานนั้นของตัวคุณขึ้นมาด้วยนะครับ บางคนนะครับอาจจะมีเขาเรียกว่าทำธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วนะครับทำงานของตัวเองอยู่แล้วทำคนเดียว มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำคนเดียวมากกว่า คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานกับคนอื่นได้ยากนะครับ ได้ยากในที่นี้คือด้วยความที่คุณอาจจะมีความเขาเรียกว่าความเก่ง มีแนวคิด มีมุมมองอะไรของตัวเองนะครับ คุณรู้สึกว่าทำคนเดียวเนี่ยมันเร็วกว่า มันง่ายกว่านะครับ แต่ในเชิงของความสำเร็จหรือไอเดียใหม่ๆเนี่ยที่คุณจะทำคุณอาจจะต้องหาคนที่เขามีองค์ความรู้ในด้านนั้น หรือคุณอาจจะต้องไปหากูรู หรือคุณอาจจะต้องไปอ่านหนังสือนะครับ หรือหาคนที่เข้ามา support ช่วยคุณนะครับ คุณทำธุรกิจของตัวเองได้ คุณทำกิจการของตัวเองได้นะครับ แต่ แต่ในเรื่องที่คุณไม่รู้เช่น การเงินการตลาดนะครับ หรืออะไรต่างๆที่คุณรู้สึกว่าเออคุณอาจจะไม่ได้รู้ คุณอาจจะต้องพาตัวเองไปไปโรงเรียนนะครับ ตรงนั้นหรือหาจ้างนะครับ คนที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือคุณหรือแบ่งเบาคุณในเรื่องราวตรงนั้นให้ได้นะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ยมันมันขึ้นมาเป็น Five of Coins นะครับ คือบางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับงาน บางคนอาจจะรู้สึกว่า งานที่ทำมันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตของคุณอยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่าเออคุณทำงานเหนื่อย คุณทำงานหนักแต่เงินมันน้อย ผมอยากจะบอกว่าคุณโชคดีแล้วนะครับ ที่คุณมีเงินมีงานทำ คุณลองไปดูคนที่ไม่มีงานทำดูนะครับ เขาเขา เขาจะรู้สึกยังไงนะครับ ดังนั้นสำหรับผมนะ ผมจะสำนึกรู้คุณงานที่มีอยู่นะตอนนี้ให้ได้ เพราะว่าเออทำให้เรามีเงิน ถึงแม้ว่างานที่คุณทำอ่ะมันอาจจะแบบได้รายได้ที่มันไม่สมเหตุสมผลสำหรับคุณ แต่อย่างน้อยคุณมีงานทำคุณมีเงินเข้ามา การบริหารจัดการการเงินต่างๆของคุณ คุณก็อาจจะต้องไปลองจัดการนะครับ เงินกินเงินเก็บเงินใช้ให้มัน สามารถที่จะ cover ในแต่ละเดือนของตัวเองได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ หรือ เขาเรียกว่ามันมีภาระ ภาระหน้าที่ของคุณนะครับ ตรงนี้มันเกี่ยวกับกรรมเก่าได้ด้วยนะครับ ในตำแหน่งที่สิบ Five of Cup อ่า Five of Coins เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บทเรียนกรรม บทเรียนกรรมในเรื่องอะไร ในเรื่องของการไม่ยึดติดการเงินนะครับ ถ้าคุณมีความยึดติดหรือเขาเรียกว่า ยึดติดในเรื่องของวัตถุมากจนเกินไปนะครับ หรือไม่กล้าใช้เงิน หรือ เอ่อ เขาเรียกว่า กังวลกับเรื่องเงินจนเกินไป อันนี้อาจจะเป็นบทเรียนกรรมของคนที่คุณอาจจะต้องลงมาผ่านบททดสอบในเรื่องของเงินนะครับ เงินคือการแบ่งปัน เงินคือพลังงานชีวิต เงินคือการสำนึกรู้คุณอย่างหนึ่ง เงินคือการได้มาตั้งอยู่ออกไปเหมือนกัน ถ้าคุณเข้าใจวัฏจักรการเงินอ่ะ มันก็เหมือนชีวิตอ่ะ มีเงิน เงินตั้งอยู่ เงินเกิดขึ้น เงินดับไป เงินดับไปคืออะไร เราใช้จ่ายออกไปนะครับ แต่สำหรับผม ผมรู้สึกว่าคือเงินเป็นพลังงานของ การได้มา การให้ออกไป เมื่อมันมีการได้รับ มันมีการให้ มันจะเป็นพลังงานของจักรวาลที่มันจะเข้ามาหาเราได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้น เงินของคุณจะดีขึ้นก็มาจากงานของคุณที่คุณทำ หรือบางคนนะครับ อาจจะมีหลังจากนี้เนี่ย หรืออาจจะมีเกณฑ์ในในเรื่องราวของเงินธุรกิจเงินมรดกนะครับ หรือเงินเกี่ยวกับเขาเรียกว่า ประกันสังคมนะครับ เอ่อ หรืออาจจะเป็นเงินที่เกี่ยวกับในเรื่องราวของ หุ้นส่วนเอาเงินไปลงทุนนะครับ หรืออาจจะมีคนลงมาลงทุนกับคุณก็ได้ในธุรกิจของคุณต่างๆนะครับ เรื่องของความสำเร็จเนี่ยมันมีหลายอย่างที่คุณอยากจะสำเร็จมากๆเลยนะครับ เรื่องความสำเร็จมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะทำแล้วคุณก็อาจจะจับหลายสิ่งหลายอย่างด้วยก็ได้ หรือตอนนี้คุณอาจจะทำมีช่องทางการเงินเข้ามาหาคุณมากขึ้นก็ได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ช่องทางรายได้ทางทางเดียวเนี่ย เดี๋ยวนี้มันอาจจะ ใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับ เออ ดังนั้นอาจจะต้องมีแบบหลากหลายช่องทางเนาะในเรื่องของการงาน ผมเชื่อว่าคุณมีไอเดียแหละ คุณจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้ คุณทำอะไรคุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ผมสำหรับผมผมมองว่าความสำเร็จอะมันคือการที่เราไม่ทิ้งหรือไม่ล้มเลิกสิ่งที่เราตั้งใจทำหรือไม่ทิ้งความฝันของตัวเองนั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าในเกณฑ์ของความรักสำหรับบางคนมันคือเกณฑ์ของการรักตัวเองมากกว่านะครับ ดูแลตัวเองรักตัวเองทำงานนะครับ ให้เต็มที่ที่สุด อะไรต่างๆเหล่านั้นมันมีเกณฑ์เขาเรียกว่ามันมีความโดดเด่นในพื้นฐานดวงในเรื่องของงานมากกว่า ในเรื่องของงาน ในเรื่องของรายได้ ในเรื่องราวของความมั่นคง ในเรื่องราวของทางการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า พื้นฐานดวงจากนี้ของคุณครับ ชาวราศีกุมเป็นอย่างไร พื้นฐานดวงนะครับของชาวราศีกุมภ์จากนี้เป็นอย่างไรครับ Freedom ครับ Live wild and free choose your freedom claim your independence นะครับไพ่ใบนี้คืออิสระนะครับมันอาจจะเป็นการที่คุณอิสระจากเนี่ย อะไรที่มันมันมันจำกัดคุณไว้อยู่ความทุกข์ความกังวลหรืออะไรที่มันเป็นเรื่องราวมลพิษต่างๆอะไรที่คุณผูกมัดตัวเองอะไรที่คุณกังวลอะไรที่คุณมีความกลัวนะครับจิตวิญญาณของคุณต้องการอิสระครับอิสระจากความทุกข์ต่างๆนั่นเองนะครับ เลือกที่จะใช้ชีวิตเลือกงานที่คุณรู้สึกว่าเออคือมันชีวิตของคุณมันขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณอะ คุณจะเลือกแบบไหนก็ได้เลยครับคุณจะเลือกใช้ชีวิตแบบมีความทุกข์คุณจะเลือกใช้ชีวิตแบบมีความสุขคุณจะเลือกที่จะพัฒนาตัวเองหรือคุณที่จะเลือกที่จะอยู่ที่เดิมไม่พัฒนาตัวเองไม่ทำอะไรแล้วอะครับผมเคยเจอคนหนึ่งครับ เขาบอกว่าก็เขามีความเชื่อแบบเนี้ยแก่แล้วไม่อยาก เปลี่ยนแปลงอันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาซึ่งมันก็ไม่ผิดนะครับเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้มันก็ไม่ผิดดังนั้นฟรีวิลเจตจำนงอิสระคุณมีครับคุณเลือกได้นั่นเองแต่ถ้าความเชื่อไหนความคิดไหนหรือมุมมองไหนมันทำให้ชีวิตของคุณเจอความทุกข์เจอความเจ็บปวดเจอความเครียดเจอความกังวลหรือทำให้ชีวิตของคุณไม่ได้ไปตามที่คุณต้องการ นั่นอาจจะเป็นความเชื่อที่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนก็ได้คุณอาจจะไม่เปลี่ยนจนกว่าคุณจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่จักรวาลอ่ะอาจจะเข้ามาแทรกแซงหรือมาเคาะให้คุณเพื่อคุณเกิดการตื่นรู้นั่นเองบางคนจักรวาลเข้ามาเตือนเนี่ยเป็นเรื่องราวใหญ่ๆเป็นเรื่องราวยากๆบางคนเกี่ยวกับ สุขภาพร่างกายหรือชีวิตได้เลยนะครับดังนั้นก็อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับ พื้นฐานดวงจากนี้ครับชาวราศีกุม Rebirth ครับ Renew yourself give light to your dream create a reality ครับการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเกิดขึ้นของชีวิตใหม่การเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่โอเคแหละ Nine of Wands มันคือความอดทนตอนนี้เนี่ยในเส้นทางชีวิตของคุณคุณอาจจะรู้สึกต้องต้องลุยต้องสู้ต้องฟันฝ่าซึ่งมันเป็น ธรรมชาติของชาวราศีกุมหลายๆคนอยู่แล้วความอดทนความไม่ย่อท้อนะครับต่างๆแต่ด้วยชาวราศีธาตุลมบางครั้งความคิดของคุณเนี่ยมันมันทำให้คุณเครียดมันทำให้คุณคิดมากนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องปรับต้องเปลี่ยนในเรื่องของการเงินของคุณนะครับผมรู้สึกว่ายิ่งคุณแบ่งปันเงินออกไปยิ่งคุณมีความสุขกับเงินมากเท่าไหร่หรือรู้สึกขอบคุณเงินมากขึ้นเท่าไหร่หรือรู้รู้รู้สึกดีกับเงินเวลาที่คุณมีอยู่จ่ายออกไปนะครับคุณยิ่งจะได้รับเงินกลับเข้ามาด้วยนะครับมันคือพลังงานของการแลกเปลี่ยนนั่นเอง มันอาจจะเป็นเรื่องเรื่องยากอะครับ แต่เราอาจจะต้องฝึก ผมก็ฝึกครับ สิ่งที่ผมมาพูดเนี่ย ผมฝึกมาหมดแล้วนะครับ แล้วผมรู้สึกว่า เออ มันจริงด้วย ผมลองย้อนลองมองย้อนกลับไปในวัยเด็กตัวเองดู เออ จริงๆเราก็มีเงินมาตลอด เราไม่เคยขาดเงินเลยนะ เรามีเงินเรียน เรามีเงินเรียนพิเศษ ผมเป็นนักกีฬาจังหวัดด้วย ผมมีเงินที่จะจ่ายค่าเรียนเทนนิสทุกเดือนได้ มีเงินซื้อไม้เทนนิสได้เวลาที่มันพัง มีเงินซื้อรองเท้า ซื้อกางเกง ซื้อเสื้อผ้า แต่ตอนนั้นแม่ผมก็คือไม่ได้ร่ำรวยแต่ผมรู้สึกว่า เออ เราไม่ได้ขาดแคลนเลย ดังนั้นทำให้ผมรู้สึกขอบคุณจริงๆ มันทำให้ผมรู้สึกว่า เออ มันมีพลังงานการช่วยเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ polarity ครับ integrate your shadow side there can be no light without dark understand the law of polarity ไพ่ใบนี้คือ บางครั้งพลังงานลบ บางครั้งความคิดลบ บางครั้งอะไรที่มันเป็นด้านลบๆของตัวคุณอ่ะ มันทำให้คุณเห็นแสงสว่างในตัวเอง เหมือนไพ่ใบนี้นะครับ polarity เนี่ย กฎของความเป็นขั้วคือด้านมืด ด้านสว่าง ดังนั้นเนี่ย บางครั้งด้านมืดของตัวคุณ มันทำให้คุณเห็นตัวเอง มันทำให้คุณมีสติ มันทำให้คุณได้เห็นถึงเส้นทาง บางครั้งความยากลำบากในชีวิต มันอาจจะเปิดเผยเส้นทางบางอย่างให้กับคุณก็ได้ บางคนเจอ turning point ของชีวิตแล้ว แต่บางคนก็เลือกที่จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสำหรับคุณแน่นอนนะครับ เราก็มี Beloved ครับ prepare for your life partner romance is returning to your relationship believe you are lovable ไพ่ใบนี้คือมันเป็นพลังงานของความรักของคนเก่าๆที่อาจจะกลับมาหาคุณ ความสัมพันธ์เก่าๆที่อาจจะกลับมาหาคุณนะครับ หรือคนที่คุณคุณเคยคุยกันหรืออะไรต่างๆ อาจจะกลับมาหาคุณ มันเป็นพลังงานของความรักที่เข้ามานะครับ แล้วก็มี circle ครับ everything has its right time honor the circle of your body turn into the moon magic ไพ่ใบนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลมันเป็นวัฏจักร มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันมีเงินเข้ามา มันมีเงินตั้งอยู่ มันมีเงินออกไป มันมีคนเข้ามา มีคนอยู่ มีคนออกไป ดังนั้นทุกอย่างในจักรวาลมันมีการเปลี่ยนแปลง จังหวะเวลาชีวิตของคุณมันก็มีจังหวะของการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นคุณแค่ต้องสังเกตว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงชีวิตในมิติไหนของตัวคุณเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นแมสเสจทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีกุมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณครับ ขอบคุณครับ